เร็วมากครับ เร็วมาก
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ฝนตกนะครับพี่น้องครับ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ตลาดราษีไศลฝนตกนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมตลาดกันเด้อครับ ฝนตกครับมื้อนี้ มื้อนี้ฝนตกครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆ แบบนี้ปลาบ่ทันมานะครับ เพิ่นกำลังไปยามมอง กำลังไปยามเบ็ดยามมองอยู่นะครับ กำลังไปยามเบ็ดยามมองอยู่ ปลายังมาบ่ทันฮอดตลาดครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างชมตลาดนะครับ มาเบิ่งเพิ่นขายปิ้งปลา ไม้ละจักบาทแม่ค้า ไม้ อ๋อ ปลาเข็งนี่ 50 ต้มปลาขาวบ้านเฮานั่น 45 บ่ครับนั่น อ๋อ 40 นะครับพี่น้องครับ
ปลาขาว 40
อ๋อ ปลาเข็งนี่ 50 โอ้ ตัวนี้เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง ตลาดราษีไศลบ้านเฮาครับพี่น้องครับ เช้าๆ แบบนี้นี่ ปลาจากแม่น้ำมูลนี่เพิ่นยังบ่ทันเอาขึ้นมาเด้อพี่น้อง ก็เลยสิบ่ค่อยเห็นนะครับ เช้าๆ แบบนี้ เห็นอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่เยอะนะครับ ส่วนมากเพิ่นสิมาช่วงสายๆ เด้ ประมาณสัก 9 โมง 10 โมงจังซี้นะครับพี่น้อง เพิ่นกำลังไปยามมอง กำลังไปกู้เบ็ดอยู่นะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศตลาดสดอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ฝนตกครับวันนี้ โอ้ นี่เจ้านี่เริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับ ฝนมาแล้ว
อ๋อ หลายละยาย
โอ้ งามๆ เลยครับ ปลาสดๆ จากแม่น้ำมูลนะครับพี่น้องครับ นี่ปลาตอง เอาไปลาบเด้อครับพี่น้องครับ ปลาตองมาจากแม่น้ำมูล อำเภอราษีไศลเฮาครับ ทางนี้ก็มาแล้วครับพี่น้องครับ ปลาเริ่มมาแล้วครับ อ่ะ ไปย่างชมตลาดกันต่อครับพี่น้องครับ ผมมาช่วงเช้ามื้อนี้นี่ฝนตกนะครับพี่น้อง ปลาเพิ่นก็กำลังไปยามเบ็ดยามมองอยู่เด้อพี่น้อง ยังมาบ่ทันฮอดครับ ปลายังไปยามเบ็ดอยู่ เชิญแซ่บครับ เชิญแซ่บครับ โอ้ พี่น้อง ปลาค่อนาเพิ่นไปยามเบ็ดมามื้อเช้าบ่ครับเนี่ย โอ้ ไปยามเบ็ดมามื้อเช้าเลย กะปูกะขั่วให้นำพร้อมแล้ว โอ้ เข้าท่าครับพี่น้องครับ ตลาดราษีไศลบ้านเฮา เอา เชิญแซ่บครับ เชิญแซ่บครับ โอ้ กุ้งก็มาแล้ว ไปยามไซมาแล้วพี่น้อง กุ้งปลาน้อยไปยามไซมา โอ้ ปูคือหลายแท้เนาะนี่เนาะ บาดนี้เนาะ ช่วงนี้นี่ปูหลายแฮงครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ